ถ้าเมื่อไหร่เราไม่พร้อมจะตั้งครรภ์แล้วเรามีเพศสัมพันธ์เราต้องป้องกันก่อน การป้องกันทั่วๆไปควรจะเป็นถุงยางหรือกินยาคุมแบบที่กินทุกวันแต่ในกรณีที่เกิดเราป้องกันแล้วเช่นถุงยางรั่วถุงยางแตกอันนี้เราถึงจะมาใช้ยาคุมฉุกเฉินนะคะยาคุมฉุกเฉินเนี่ยจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อกินทันทีหลังมีเพศสัมพันธ์หรืออย่างช้าที่สุดไม่เกิน72ชั่วโมงค่ะยิ่งกินเร็วก็จะยิ่งดีมันก็จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ มีได้นะคะแต่หมายความว่าการมีเพศสัมพันธ์ครั้งต่อไปก็ต้องขุดถุงยางเพราะยิ่งเราเพิ่มปริมาณเชื้อหรือสเปิร์มเข้าไปโอกาสที่จะพลาดก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะคะกลุ่มที่กินยาคุมฉุกเฉินแล้วจะพลาดคือท้องเนี่ยอันที่หนึ่งคือคนที่ตัวใหญ่ๆคนที่อ้วนๆ BMI สูงๆเกิน 25 พวกนี้กินยาคุมฉุกเฉินมีโอกาสที่จะไม่ได้ผลนะคะเพราะประสิทธิภาพของยาจะลดลงนะคะอันที่2ก็คือคนที่กินยาคุมฉุกเฉินช้าเกินไปเช่นกินเลย 72 ชั่วโมงพวกนี้ยาก็ไม่ได้ผลอันที่3คนไข้คนนั้นโชคร้ายจริงๆไปกินยาช่วงใกล้ๆไข่ตกมีเหมือนกันค่ะยาคุมฉุกเฉินมันบล็อกการตกไข่หรือทำให้ผนังมดลูกเนี่ยมันฝังตัวได้เนี่ยก็จะมีโอกาสพลาดเหมือนกันนะคะ ในยาคุมฉุกเฉินเนี่ยระดับฮอร์โมนที่ใช้สูงมากเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบจริงๆว่าในผลระยะยาวคนไข้ที่ได้ฮอร์โมนสูงๆจะมีอันตรายหรือเปล่าโดยเฉพาะพวกเนื้องอกเนี่ยอย่าลืมนะคะเนื้องอกเนี่ยมันก็โตตามระดับฮอร์โมนเพราะหมอก็มีความคิดว่าถ้าเกิดสมมติคนไข้ที่กินยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆ expose ต่อฮอร์โมนสูงๆน่าจะมีความเสี่ยง ที่สำคัญก็เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดด้วยนะคะจะเกิดโรคหลอดเลือดตีบได้นะคะเนื้องอกก็เป็นสิ่งที่ควรระวังยาคุมฉุกเฉินควรใช้ยามฉุกเฉินนะคะ